สวัสดีครับ วันนี้รีวิว Ford Ranger สองจุดสอง ตัว MC นะครับ เกียร์ Auto ติดตั้ง TurboTech ตัว สามสิบแปด มิลเกียร์ Auto นะครับ แล้วก็ remap ด้วย ดูการติดบูชกันครับ บูชติดง่ายครับ ตั้งบูชได้ประมาณ สามสิบ ปอนด์นะครับ นิ่งๆ จูนใช้งานครับ เน้นขับสบาย คันนี้เป็น ยาง บี เอฟ นะครับ ยางใหญ่เกียร์ Auto แมวควันนะควันนิดๆ บูชอยู่ประมาณ สามสิบ ปอนด์ครับ สำหรับรถที่ Turbo เริ่มหอนนะครับ อยากเปลี่ยนอัปเกรดให้ ทนทานขึ้น ขอแนะนำเป็นตัวนี้ครับ เป็นโครงดิบ สามสิบแปด มิลครับ ของ TurboTech นะครับ แล้วก็ remap ด้วย ฝากไว้เป็นทางเลือกครับผม ขอบคุณครับ